And why we should exemplify meekness in our lives.
แล้วเหตุใดที่เราควรที่จะสำรวจหรือว่าเรียนรู้เรื่องของความถ่อมใจเพื่อจะมีในชีวิตของเรา
And so what is meekness?
แล้วความถ่อมใจคืออะไร
Meekness involves choosing to humbly accept
ความถ่อมใจเนี่ยมันเป็นการที่เราเลือกที่เราจะถ่อมลงและยอมรับ
and endure whatever situation comes our way.
และอดทนต่อสถานการณ์ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดเข้ามาเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
Especially those that arise from serving God.
โดยเฉพาะคนเหล่านั้นนะคะที่รับใช้พระเจ้า
But many Christians misunderstand meekness.
แต่ว่าคริสเตียนจำนวนมากที่เข้าใจผิดในเรื่องของความถ่อมใจ
It is not about being weak or timid or passive.
คือการถ่อมใจเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอหรือว่าเราดูติ๋มติ๋มนะคะหรือว่าเราดูเราเราเราไม่กล้าทำอะไร
It is not about being afraid of attention.
หรือว่ามันไม่ได้หมายความว่าเรากลัวว่าเราจะเป็นที่สนใจของคนอื่นนะ
So when people think about a meek person,
เวลาที่คนเราคิดถึงคนบุคคลที่ถ่อมใจเนี่ย
they might imagine someone who looks weak and speaks softly.
เราอาจจะนึกภาพคนที่แบบเขาแลดูอ่อนแอแล้วก็จะพูดเสียงเบาๆนะ
Someone who is very shy and agrees with everyone to avoid standing out.
หรือว่าบางคนที่แบบเขาอายมากแล้วเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงทุกคนแล้วก็ไม่ไม่ทำไม่พยายามทำไม่เป็นคนที่โดดเด่น